ประวัติศาสตร์ บุคคลสำคัญของไทย หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็จะมีเรื่องพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 10 และวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยที่ปกป้องประเทศชาติ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพ เมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2495 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีสมเด็จพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และสมเด็จพระกนิษฐาภคินีสองพระองค์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี โดยมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาสามพระองค์